คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
ยื่นเงินทางนี้มันเป็นอีกตัว
เอาดูกระดาน
แรกไหม สามยังวะ 5 3 6 3
ยังนี่
6 4 3
3 2
เอายังนี่
4 3
6 4ตัวนี้
เอ้า
เอามาพอดีเอา6 4
สี่สอง
6 4 3
เดี๋ยว หาสี่กัน หนึ่งสองสามสี่ห้า บ่พอยากหรอกตานี่ เบิ่งก่อน
มีลวดลายก่อนดิ
ทั้งหมด
ที่เดิม
กัก
สาม
ห้าต่ำ
เอียวโอ้ยสามเอียวบ่ได้ใส่
กินได้ไหม
ว่าแล้วสามยังวะไปใส่หาสี่กัน
ถึงสูงโผด
กินกินกิน กินกินกิน นี่เท่าไหรเนี่ย
5,000
5,000 1 2 3 4 5อันนี้1,500 3 4 5เอาไปโอ้ได้กำไรอยู่ดอกเว้ย ราคาซ้ำอยู่1,000
ไม่รู้มะนาวอะไร
มาดูกระดาน
อืม สี่ สี่เอียวสี่สอง สี่สาม หกสี่ ห้าสี่ หนึ่งสอง
มีแต่สี่กับสี่เนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เต็งสี่ มันมีสี่กินไปโลด
เปิด เปิดดูสิ
มันบ่มีอีหลีละสิ
หามืออีสิ ก็กินหมดแล้วมันมี
มันมีสี่กินไปโลด
6 4 3ตายอย่างเดียว
มันบ่มีสีนะ
ตายสถานเดียว
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย5,000
อืม
เอา500เอาไป
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
อ่ะ
อันนี้ของข่อย
ไป
อืม
อันนี้1,100เอาไป หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป นี่เท่าไหร่เนี่ย5,000
อันนี้ของข่อยอันนี้5,000
อันนี้5,000
อันนี้5,000เต็ม
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม เป็นว่าเลย
โอ้ตาย สี่มีดีตัวไหน โอ้ เอาดูกระดาน บ้าคือดัง
ที่ดังงานเลย
ดังแท็กซี่วะคือดังแต๊กเป็นยังวะ
ที่ดังงานเลย
อืม ห้าสอง สามสอง สี่สอง ต่ำสอง หนึ่งสองสามสี่ห้า เต็งสอง ไม่มีสองกินไปโลด
เจ้าเต็กซองวันนี้มาเต็กหา
เอาไปเต็งยังกับเต็งรถนะ
<laughs> ก็ไปเปิดเลย ไปให้แม่คิดเลย
หกหามาดู เออ อืมกันด้วยกันนะต่ำสาม
เอาเต็กกับแทงหาซองได้แต่บาซองอ่ะ
อืม
เอ้าก็จะเป็นหยัง
ผิดเลย ไป
ไปลงรอยเดียว
บอกตรงนี้ตัวเองเลย
ว่า
ตัวสั้นเลย
หก ห้าโอ้มาหาอีหลีหาสองเม็ดเลย
ฮ่าฮ่าจัดไป
อื
โดนหกหาที่ข่อย
ม เท่าไรเนี่ย
5,000
หาพัน
5,000เริ่มมึงโอ
หนึ่งสอง้สามสี่ห้าหกเอา
หนึ่งสองสาม
อืม
หกห้า
สี่
อ่า
ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบไป
อืม
ตาย
หามาตัวนี้นึกว่าสองมา
โทรมาหามาก็โทรมาหานี้ หานี่
ดูกระดาน
หนึ่งสอง เอาได้วัน หกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กับหกสี่
ทั้งหมด
ทั้งหมด543
ใบเดียวกันว่า543
เดี๋ยว กับหาสามบ่
อืม เอามาเต็งหาบัดนี้
ทั้งหมด
เต็งห้าเอาไปใส่เต็งหกอีก
โอ๊ย มือหลุดหมด
เอ้ยเดี๋ยวเต็งห้าเอาไปใส่เต็งสี่ เออเพราะว่าข่อยเต็งหกแล้วที่แรกเออนั่นแหละ
เด่น มือมันเด่น
ดิ้นแล้ว
บอก
สิบลิ้นยังอีก
เอื้อนจังซี่
เบิ่งเด้อ บ่หกกับสี่แหละบ่มีบ่กินข้าวโลด
หกก็มี
เอาละมาสองตัวเลยมัน
หกสี่สาม
เต็มเต็มตัวนี้
เต็ม
เต็มเต็มเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
ทำไมสี่สามของไป
โอ้คือแม่นวะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เป็นภาษาอังกฤษ อ่านไม่ออก
เดี๋ยวนี่ของเจ้นี่
อันนี้เต็งห้า
เอามานั้นของข่อยเลยนี่ของเจ้านี่
43ของข่อย1,000
ก็1,000ก็เอาไปติล่ะ
หนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาไป10,000 10,000 20,000 พอดี
อืม
วันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
คนกลางหาสามจะไปใส่หก
เดี๋ยวขึ้นให้
สิบ
ข่อยลงหา
5,000
เอาไป
เอามาเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
อืมเนี่ย นับเอาไหมข่อย5,000จะเอาขึ้นไป5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กับหาสาม
โอ
เออ้
ยโดนทุกคนตัวนะ
ได้ทุกคนดี
ลูกค้าเขาลงแม่นแท้
เดี๋ยวจะเอา
ลูกค้าเนี่ย
เหลือแผลหนึ่งจะเอาหกข่อยมาเต็งหา
อืม
จ่ายมาเลย10,000เจ้าบ่ได้หยังเจ้าจะเสียมา
เสือ
เสย
โมแมน
ข่อยขึ้นได้แล้ว
มันยังไหลอยู่
อืมบ่แม่นดอก เจ้าสินับเงินลงแล้วฮะมา
เอา
เอาหกไปเต็งหาวะนี่
พี่ตู้หนึ่งสองสามสี่เอาขยับไปดิ
เขย่าแล้วดิ
เขย่าเนาะสามยังทันละ แลกแบงค์500สองใบ
เขย่าแล้วเขย่าแล้ว
สามเอียว กับสามต่ำ
653จำไม่ละเนาะ โอ้ย
เต็งหามา มาเต็งต่ำหกหามาใส่ต่ำสาม อืมซ้ำนั่นล่ะ
ทั้งหมด
ทั้งหมดเอาแต่ตัวเต็งด้วย เอามากา53
อืมปล่อยไป
ไปเลย สามมาแล้วห้ามาแล้ว
โอ้ยโดนโหหาเลยเว้ย
653 กินยาเจง้
โอ ย
กินยางงามเลย
บาทเลย
เอาขึ้นบ้านไปอะตัวกักอะ
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้หกหาพันหนึ่งวะ
อืม
เอาไป เต็งหาเท่าไหร่
5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าไป
อืม ก็ได้ซ้ำนี่แหละ
โอ้ยว่าจะได้กินกอมเนี่ยว่าสัน
บ่ได้ลงได้
เต็งต่ำมา เจเอาไปค่ากำไรเซยบ่
5 4 3ตัวเดียวก็เป็น3 4 5
ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดทั้งมวล
ผ้าปาก
อืม เอาแต่หกนี่ดอกมันบ่มีหก
ใช่ไหน
จาก5 3
หาสามมาเต็งสี่เลย เออ ไม่มีมาถึงไหนหาสาม บ่หกกับสี่
เปิดดูสิ
เปิด
หาสามตัว
โอ้ยวันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สองก้อน
แล้วของเจ้าเอง
กิน
อ๋อของข่อยเองบ่ของข่อยก็หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสาม
กิน กิน กิน
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้
5,000
5,000เอาไปเลย
โอ้ยเห็นหากับหานะ เรียบร้อยรถหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นหาแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13โอ้ ไปไป45เอา
อืม สิได้ไหม11ไฮโลให้เจ้ามือ
บ่
มา
ได้กิน
ต้องแท่งอะไร
11 เสิร์ฟ
นำได้ไหม
แท่งน้อยๆ
อืมติ๊บๆเนี่ย
หนึ่งสอง เอาแต่หาว่าสติ
เอาแต่หากับสี่นี่แหละมาเว้าหยังมาเรา
ตอนนั้นมันออกหาหาเอียว หาเอียวกับหาหาหก หาหก หาสี่
โอ้ยอยากไปใส่ผ้าปากเต็งต่ำเนี่ยตาย
หกสี่ไปอยากไปได้ล่ะได้เล่น
อืม
เออ
ติดซ้ำ
อีกสามได้เล่นเด้อ เต็งหาที่เก้าบ่ปล่อยให้รุดมือหรอกตาเนี่ย
ไป ไปดูสิ
หกสามเป็นบ่ใส่หาสี่เลย
หาดูมาได้สามมาได้ หกมาแล้ว
โอ้ยหกสามเอียว
เดี๋ยวมาแล้ว
โอ้ยพาปากเต็ง้สามห่วย
โอ มาโดน 63มาอี
เต็งสามมาไปเต็งสามหมื่นหนึ่งบ่
กเต็งสามอีก10,000อีกเออ
อยากแยกคือมาใส่พาปากเต็งสามมาสั่น
หัว ตายตายว่านี่โดน เงินเจ้าของกินเจ้าของตัวเขาเอิ้นนี่
5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า20อันนี้เต็งสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
โอ้ขาดขาดเลย ไอ้หกสามอีก
มาดู 63อีก1,000
1,000นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอานี่
จะเฮ็ดติแทงแม่นดิ
6,000 ลงทุน เกี่ยง เงินเจ้าของกินเจ้าของ โอ้
อืม
เริ่มสิลงบ่ถึกแล้วเด้อข่อย
มีไปใส่อยู่ตัวหกกับหานี่
เอาลงแล้ว
ตามอีกตาหนึ่งมึงดู หาย หาเอียวซุ
เป็น
หาเอียว
หนักสามจ้ะ
หาเอียวหาสามบ่เอาหรอกสามเก้าหกสามเอาอยู่ไปหาสาม
เนี่ย
ยังใส่สามเนาะ
เออ
กักหกสามไป
เก้าหกสามไม่เต็งสาม
อืม เปิดดู
เอาของดูบัตร
เอามากักหาซีตัวหาซีหมดอ่ะ
บ่มีเอาสี่ซื่อๆ
สามแล้วสามแล้วสามแล้วเอียวแล้วสามแล้วหาสามเอียวเอาถือเตรียมเครื่องแล้วบัดนี้
ห้าสามเดียว
เอียงเนี่ย
เอาละหาเอียว
จะกลับไปเลยเนาะ
ถือมาถึง
เอาไปเลยใส่เจ้ามากักเจ้า
ก็เอาหาจะดิ
เอา
ต้องสอมอยู่แล้ว
หาเอียว
เจ้าออกจากไสมาเจ้าออกจากเต็งหามาแม่นบ่
เอาหาไปเตะสามดิ
เจ้าเต็งหามากักหกสามเจ้าอย่าสิเว้าคือหลาย
เอาเตะสามเงินใส่เงินข่อย
หนึ่งสองสามสี่
เต็งสามเงินข่อยนี่แหละลง
จะปองเดียว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข่อยเอามาลง เนี่ย
สิบ 11 12 13 14 15เอาไปสองแพ้เนี่ย
โอ้ จะลงสองอันดิ ทำจะเอาแต่ลงสองปองดิ
อันนี้ยังนี่ต่ำสามเนาะ
สามสาม
อันนี้จ่ายแล้วบ่
ตายแล้ว
จ่ายแล้ว
เงินตัวนี้เขาลงทุนเองพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเออเต็ง
หนึ่งสอง
อืม
เต็งหามาเต็งสามตัวนี้เจ้าเก้าหก
อืม
หนึ่งสอง
สามเนาะ
อืม
สามสี่ห้า
อ๋อเออเออแม่นแม่น
ไป
อย่างไป
ฮะเต็งสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เตะสามเอาไปทำไม
เจ้าพันน่ะ
แปดเก้าสิบ 5,000
5,000 ตัวนี้
5,000 เอาไปไปของเจ้าละเงิน5,000น่ะ
ละอันนี้หมื่นหนึ่ง อันนี้15,000
เนี่ย
หนึ่งสอง
ตัวนี้
อันนี้10,000
เจ้ากักเท่าไหร่นี่
หนึ่งสองสามสี่
5,000
เจ้ากัก 5,000 แม่นบ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
กัก5,000เจ้าตีไม่ข่อย5,000
สิบ
อืม
เจ้าตีไม่ข่อย5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้าครบแล้วนะ
นี่จะก็ไปเลยนะฮะเอามาให้ข่อย 1,000นี่ เพราะว่าเขาถือไป63 1,000ห้าโอ้ย
อีหยังถือหกสามพันหนึ่งไหนมันออกหาสามเอียว
ถือเขาถือ 53 53เดียวนี่เขาหาเต็ง53 1,000
หาสามพันหนึ่งมันบ่
อืมจะก็ไปเลยข่อยเอามาพันเดียว
อันนี้มันจ่ายเท่าไหร่นี่
อ๋อ
หนึ่ง
มันมีอยู่สามใบ
มันมีสามใบของเจ้าสองข่อยใบหนึ่ง
สี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค ซ้ำเจ้าเอามาให้ข่อย5,000ได้เนาะ
อืมข่อยใส่ไป5,000
เพราะว่าหกสามนี่ข่อยเอามาใส่นี่
อืม
ข่อยก็ตีขึ้นให้เจ้าถูกต้อง
เอาดูกระดาน
อืม
งัง
ตัวเก้าเนี่ยละ หาเอี้ยวหาสาม ติ่งหาพันพอ ติ่งไร
อยู่ก็หกกับหานี่เอาไปใส่เดี๋ยว วันนี้อาจจะไม่มีสามก็ได้
ได้
หกบ่เอาไปเต็งหาเลย
ไปหาเลย
อ๋อ
อืม ไป
หกสองหกสองไหม
เอียงเบิดเลยดิ
หกสองต่ำสามหกหามาใส่ต่ำสาม หาสามเอียวตัวเก่าฮะ
652
พ่อเราบ่เจ๊
พอละ
โอ้ยหกมาตัวนี้
หกก็มาเลยเอียวก็มาสองตัว
หกเอียวเอียว
เต็งหก
มา
เสียติ่งหกหาพัน
กินมาได้เนี่ย
อืม
ดีนะคอยลงหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อเจี๊ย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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
อืม
ลง5,000เสียเป็น15,000เลย
หัว
<laughs> ทุนเจ้าของเสียเจ้าของอีดีตัวนี้ อู้
เอาดูกระดาน
ดูบ้าน
เอามาเต็งหาไอ้มาเต็งสามดูเท่าไหร่
ตัวละ5,000
5,000บาท
อืม
สาม สามไหนวะ มาหาสามดิเจ
อืม
สามเอียวเอียวตามนี้
อืม เอา
เอามาเต็งต่ำ
อืม
ทั้งหมด
ทั้งหมด
อยู่ที่เดิม
อืม ที่เดิม
นั่นนะ
เห็นหกบ่คือแต่
อย่างต่ำกว่าปานนั้น
อ๋อสามเอียวเต็มเครื่องแล้ววันนี้
ได้นี่ดิ โอ้ในเต็งสาม5,000
โอ้คือถือแขนในตาเนี่ย หนึ่งสองสามสี่
อืม
ในใบหนึ่งถึงหนึ่งสองสาม
อืม
อันนี้สักบาท หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืมเจลงเต็งสามเท่าไหร่
5,000
5,000 เด้อ
ห้า
อืม
เอา10,000
อืมคนละ5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป เสียเยอะนะ
โอเค 5,000
ได้กันทุกคน
อืม
ร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย
มาดูกระดาน
ตอนนั้นออกเอียงวะอันนี้สิ3 6 3เอียว
อืม หกสามเอียว
6 3 3 เอียว
หนึ่งสอง
6เอียว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เต็งสาม
สามสี่ห้า จากห้าสอง เอาตัวนี้ลงมา จากห้าสอง
เบอร์
ทั้งหมดแต่มาอยู่หกสูง
หกสูงวัด
อืม
อ้าว
หกสูงแม่นบ่
ว่า
อืมแต่ว่าหกสามเนี่ยเขาเอาตัวข้าง
เออเอาตัวสูง
เอาแต่โซนนี่
อืม
ตัวนี้พร้อม
อืม
ตอนนี้ไปอยู่หกสูงหมดเนาะ
อืม
หกสูงใหญ่มาอยู่ต่ำเอียวเลย
อืม
หกสูงมาอยู่ต่ำเอียวนะ
อ่า ทั้งหมดเลย
อืม
บอเนี่ยโซนเนี่ยที่เพิ่นเอาหนึ่งสองสามสี่
เออหูอยู่
ไปอยู่เพิ่นไปอยู่หกสูงข่อยสิมาใส่ต่ำเอียวอย่างเดียว
เออ อืม
เออเอาหาสองมาดูกับหาสอง
อืม
ต้นหาสองมาพร้อม
อยู่ตามเยียวหมดตอนนี้ โอเค
อันนั้นอยู่คือเก่าล่ะ
อืม
อืม
จงไปซะ
เออ
โอเคเอาเปิด
เปิดดูสิ
สี่สี่เฮ้อ สี่สี่ห้า หกสูงบ่มีเลย
เดี๋ยวจะเต็งหา
กินหมดกินหมด
โอ้
เท่าไรเนี่ยขึ้นบ้านบ่เนี่ย
อันนี้เพิ่นจ่ายดิโอ้เพิ่นมามา
เพิ่นใจได้ข่อยบ่ได้เอา
โอเค
บอกว่าอยู่คือเก่า
เจี๊ยเจี๊ยตัวน่ะ
โอ้สี่อยู่สองเม็ดเลย ดีนะบ่มีสี่ห้าหกกันสี่ห้าหกข่อยเสียหกสูงอีก
ไปใช้ติดกับหาร ห้าสี่ดูสิ
เอี่ยวจังเม็ดเท่านั้นล่ะเพิ่นกดลงปานนี้
ดิ แล้วกดดิ
ยังยานคนลงซีอยู่ว่าไง
ห้าสี่เอียว ต่ำดิฮะ เอียวต่ำวะ อ่ะ อืมพอ
เดี๋ยว เอาเต็งหามา เต็งห้า ใส่เต็งต่ำหาสี่มา นี่แหละสี่สามเอี่ยวแล้วกัน เอาซ้ำนั่นล่ะเอาเต็งห้ากับหาสี่เด้อ
อืม
เอาเปิดตาน
เบิ่ง
หก
สองสองห้า
เต็งห้าอะไรเต็งห้า
เอ้ยออกสีเรียบร้อยโลด
กิน
ตดนี่
กิน
มันก็สีเรียบ
กิน อันนี้ก็กิน
เนี่ยเต็งหาเจ้าออกไปนี่ ของเพื่อนรถเต็งหา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรเจ๊
อืมเอาพัดแล้วค่ะ
5,000บ่ ของข่อยหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ โอ้ยเกือบบ่เต็งหลายตัวนี่ สันนี้บ่ได้ฮอดทุนคืนดอก